สวัสดีครับ นี่คลิปนี้เราพาชม Vellfire 40 สายย่ออีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เช่นเคยนะครับ มาที่ K-stance เรานี่ต้องม้วนเดียวจบเท่านั้นนะครับ ตัว 40 ยังเป็นตัวที่นิยมมากๆนะฮะ โดยเฉพาะ Vellfire นะครับ หน้าสวยมากๆนะครับ ช่วงนี้ คิวยาวนะฮะช่วงนี้ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้ทางเจ้าของเลือกล้อเป็นตัว 5 ก้านลายใหม่ล่าสุดของ W WORK นะครับ เป็น CVF ขอบ 20 นะครับ ลายใหม่ปี 2024 5 ก้านโปร่งๆนะครับ โชว์เบรกนะครับ คันนี้จับคู่กับยางมิชลิน 4S ด้วยนะครับ ล้อ5ก้านนี้ลายนี้ต้องบอกว่า ใครเห็นใครก็ชอบนะครับ ขนาดล้อนะครับ ล้อหน้าจะอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่งนะครับ จับคู่กับยาง 245 40 นะครับ Pilot Sport 4S นะฮะ เบรกหน้าจะมีขนาดจาน 380 มิลนะครับ เป็นชุดเบรกของ Cadillac ตรงรุ่น 40 นะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นสีเหลืองนะฮะ นี่ ชุดแต่งนะครับก็จะเป็น ของสำนัก K-stance เราเองนะฮะ งานสี ตัดดำนะครับ รอบคันราคาอยู่แค่ 35,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นตอนนี้ ใครที่ออกรถเอาผ่าน Vellfire มาช่วงนี้ ติดต่อมาได้นะฮะ นี่ แค่บันไดข้างก็กินขาดแล้วนะฮะ ราคา 35,000 นะครับ ส่วนล้อหลังมีขนาดกว้าง 9 นิ้วนะครับ คันนี้เราใส่ยางมิชลินนะฮะ ก็ใช้ขนาดล้อแค่ 9 นิ้วกำลังดีนะครับ ยางหลังเป็น 245 40 20 ตัว Pilot 4S เช่นกันนะฮะ จับคู่กับชุดเบรกพร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับ ขนาดจาน 370 นะครับ ขาดไม่ได้นะฮะน็อตล้อแท้ McGard USA นะฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ก็จะมีตัวกันขโมยนี่นะครับ น็อตล้อเป็นแท้นะฮะ ยิงบล็อกหลุมได้สบายๆนะครับ ชุดแต่งด้านท้ายนะครับ ก็เราก็จะออกแบบคล้ายๆญี่ปุ่นนะฮะ ทุกสำนักก็จะบางๆนะครับ แนบกับตัวรถ ก็จะเป็นงานขาวตัดดำนะฮะ จริงๆ คันนี้ก็มีแต่งหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นไฟ ambient light ในรถด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราให้ดูมุมไกลๆหน่อยนะฮะ หล่อมาก คันนี้ใช้งบประมาณทั้งหมดไปไม่ข้าม 600,000 นะครับ ท่านก็จะได้ตามรูปนี้นะฮะ ขับนุ่มๆ จอดหล่อๆนะครับ ตามนโยบาย K-stance เรานะฮะ เวลายกสูงสุดนี่สามารถยกสูงได้เท่ารถ standard ป้ายแดงนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ชอบแต่งรถนะฮะ ชุดถุงลมนี่ตอบโจทย์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะพาแฟนไปสมบุกสมบันนะฮะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวห้างนะครับ จอดหล่อนะฮะ ยกสูงได้ วิ่งเตี้ยทรงสวยนะฮะ เผลอแป๊บๆเราก็ ตัว GN40 เนี่ยเราก็ทำไปเกิน 10 คันแล้วนะครับ คันนี้ไม่แน่ใจน่าจะ 10 12 13 14 หรือเปล่าฮะ พอดียังไม่ได้นับนะฮะ แต่ถ้าเป็นในกลุ่ม alphard-vellfire ตอนนี้เราทำไปเกิน 200 คันเป็นที่เรียบร้อยตั้งนานแล้วนะฮะ ก็ ถ้าเป็นทรงนี้นะฮะ ทางเรามีของพร็อพติดตั้งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อชุดแต่งชุดถุงลมนะฮะ เรามีพร้อมจำหน่ายนะครับ สีเบรกเลือกได้นะครับ หล่อมาก อดถ่ายรอบๆไม่ไหวฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ คลิปนี้เราก็ลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ สวัสดีครับ